สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณผู้ชมที่วัดอัมพวันครับ วัดนี้เดิมชื่อวัดบางม่วงครับ เป็นวัดที่สร้างในสมัยอยุธยาตอนปลาย สิ่งที่น่าสนใจของวัดนี้ก็คือหอไตรกลางน้ำ เป็นสถาปัตยกรรมไทยที่สมบูรณ์ที่สุด เป็นเรือนไม้ตั้งอยู่ในสระน้ำขนาดเล็ก ตัวหอเป็นสองชั้นครับ ชั้นล่างโล่งไม่มีพื้นและฝา ส่วนชั้นบนเนี่ยเป็นตัวหอขนาดสองห้องสวยงามจริงๆครับ การเดินทางมาก็ไม่ยากเลยครับ ลงรถไฟฟ้าที่สถานีสามแยกบางใหญ่ แล้วต่อรถรับจ้างสาธารณะมาอีกนิดนึงก็ถึงแล้วครับ ที่ย่านบางใหญ่ยังมีสถานที่ที่น่าสนใจอีกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดปรางหลวง วัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทอง หรือแหล่งขายต้นไม้ที่มีสายพันธุ์ไม้ให้เลือกเยอะมาก ลองนั่งรถไฟฟ้ามาเที่ยวกันดูนะครับ